สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสลับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Anime Shadow นั่นเองครับทุกคน EP นี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับทุกคนทำยังไงให้ตัวโหดนะครับ damage หนักๆนะครับว่าทำยังไงนะ พี่จะทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับพี่เริ่มปั้นตั้งแต่แบบตัวที่ยังไม่ EVO นะทุกคน คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มไปตั้งแต่เริ่มหนึ่งเลยนะ แต่พี่ไม่สามารถเริ่มตั้งแต่เปิดไข่หาตัวรับได้นะ เพราะมันจะนานไปนะครับ พี่เลยแบบ ปั้นตัวตั้งแต่หนึ่งเลยนะ map Anime Shadow มันไม่มีคูณ2 damage นะทุกคน อย่างแรกนะทุกคนก็ไปที่โรงดันก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับทุกคนนี่เลย ตรงนี้คือที่ทำ EVO นะ แบบนี้ นี่นะครับ นี่ EVO เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไง ตัวเท่ๆเลยนะครับ อันนี้คือ EVO เรียบร้อยแล้วก็เป็นเวล R1 ใหม่นะ เห็นไหมมันจะเป็นเวล1นะครับ ถ้า EVO นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมีแบบผู้เล่นใหม่มานะครับ ว่าพี่ผมมีตัวรับด่านที่1ด่านที่2ด่านที่3อะไรประมาณนี้ทำไมถึง EVO ไม่ได้ คือมันสามารถ EVO ได้เฉพาะตัวกรขึ้นไปนะครับ EVO ได้ตั้งแต่ด่านที่ 5 ขึ้นไปนะทุกคน ก็นับตั้งแต่ด่านที่1นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ตั้งแต่ด่าน 5 ขึ้นไปตัวรับสามารถ EVO ได้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ประมาณนี้ทำไมแบบตัวรับผม EVO ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลย และอย่างต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เรา EVO เสร็จแล้วใช่ไหมคือเราต้องหา passive ให้มันนะครับ ทุกคน เทศกาลคริสต์มาสนะครับ ของคลิปนี้นะ พี่ก็จะหา passive ให้มันตอนคริสต์มาสนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้เลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไหนว่าตัวนี้ ตัวนี้นะ พี่จะหา passive สีฟ้าให้มันนะครับ เพราะมันจะบวก 25 EXP นะครับทุกคน นี่ อันนี้คือได้แล้วนะครับสีฟ้าทุกคน อย่างต่อมาก็มาทางนี้ต่อครับคนดู นี่ทางนี้ต่อ แล้วก็สุ่มหาให้มันนะครับ เอาตัวไหนตัวนี้นะครับ แล้วก็หาให้มัน แต่พี่ขออนุญาตใส่ทีม lucky ก่อนนะ เพื่อมันจะได้โอกาสได้เยอะขึ้นนะ นี่นะ พี่จะเอา 40% นะทุกคน นี่ แล้วก็กดไปเลย สมมติถ้าน้องๆแบบไม่มี candy เยอะนะครับ ก็แนะนำเอา 30% ก็ได้นะ มันเทียบเท่ากับโลกแรกนะ โลกแบบไม่ใช่อีเวนต์นะ โลกธรรมดานะ มันก็เท่ากันเลยนะครับ 30% แต่พี่จะเอา 40% ไงในคลิปนี้นะครับ พอมันจะได้เร็วๆนะ ตอนนี้พี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหมมาแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับพี่ก็จะไปที่โลกนี้นะครับก็คือไปที่ดันต่อนะเพื่อไปเอาน้ำยานะครับทุกคนนี่เราก็ไปตกปลาก่อนนะครับตกปลาเพื่อหาเหรียญ EXP นี่นะครับเพราะพี่ต้องตกปลาหาเหรียญเอามาแลกปลานะเราก็ตกปลากัน โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็มีเหรียญเยอะแล้วนะครับแล้วก็เอาไปแลกกันนะครับก็เอาไปแลกกันประมาณนี้ทีนี้เราก็มีเหรียญแล้วนะครับทุกคนเรามาแลกปลาเรียบร้อยแล้วมีน้ำยาคูณ2นะปัจจุบันนะหรือโลกที่เราสูงสุดนะอันนี้คือพี่สูงสุดแล้วโลกนี้แล้วก็มาโลกนี้ครับคนดูทีนี้เราก็ล็อกตัวก่อนนะตัวไหนว่าที่เราจะเอานะทุกคนตัวนี้นะครับแล้วก็กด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 แล้วเราก็กดน้ำยาครับทุกคนกดน้ำยาเลยนะครับประมาณนี้เลยกดกดไปเรื่อยๆนะแล้วเรากดสุ่มครับสุ่มไปเรื่อยๆ สมมุตินะพี่สุ่มแล้วนะทุกคนเวลประมาณ70แล้วอันนี้คือสมมุตินะพี่เวล70แล้วทีนี้พี่ก็ไปหา buff ให้มันครับเพื่อเอาไปยืนทีมได้นะเอาแบบวน loop บอสได้อะไรประมาณเนี้ยเวลาเราแบบ AFK ยาวๆนะคือเราต้องวน loop บอสให้มันจบได้นะครับภายในเวลาแบบเงินไม่จำกัดนะหรือว่าเงินไม่มีวันหมดนะทีนี้เราก็หา buff ให้มันนะครับทุกคน สมมุติพี่เวล70แล้วนะเพราะพี่ว่าพี่พอแล้วนะอะไรประมาณนี้พี่ก็จะหา buff ให้มันนะคือแนะนำว่าหาด่านคริสต์มาสก่อนนะเพราะสึนามิไม่โหดเท่าอันนี้นะคริสต์มาสนะทุกคนพี่ติ๊กอันใหม่ของคริสต์มาสนะแล้วก็ buff ดำของคริสต์มาสนะทุกคนไป let's go ตอนนี้เราก็สุ่มไม่ได้เลยครับทุกคนเป็นพันนะเกือบ 2,000 นะทุกคนไม่ได้เลยนะฮะก็สมมติเลยนะพี่ได้ buff ดำแล้วกันนะได้ buff ดำมาสมมติแล้วกันนะอันนี้คือพี่สมมุตินะแล้วพี่ก็ไปหา buff อันนี้ต่อครับทุกคน คือถามว่า buff นี้มันดีกว่า buff มงกุฎยังไงนะครับเดี๋ยวพี่โชว์ความแตกต่างให้ดูนะครับประมาณนี้ทุกคนเพราะมันดีกว่าแน่นอนนะนี่พี่ก็จะเอามาสุ่มนะเดี๋ยวขออนุญาตกดหารีเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่า300กว่าอันจะออกหรือเปล่า แป๊บนึงนะพี่ใส่ทีม lucky แป๊บลืมขอใส่ทีม lucky แป๊บ เฮ้ยถือว่าออกเร็วมากคนดูแป๊บเดียวออกแล้วอ่ะทุกคนเป็นไงออกมาแล้วนะโอเคประมาณนี้นะพี่สมมติพี่มีแล้วนะครับทุกคนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะพี่ก็ไปโลกนี้ต่อครับนี่เมืองนี้นะครับ อันที่1 2 3นะอันที่3นะทุกคนไปอันที่3ทีนี้อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับของเกมนี้นะอัปเดตนี้เพิ่งเอามานะทุกคนก็คือ A บวกอ่ะเยอะสุดแล้วนะครับเยอะสุดแล้วนะ A บวกนะทุกคนคือถ้าเราไม่ล็อกอ่ะมันจะเป็น1นะทุกคนสมมุติถ้าเราล็อกอัน1ก็เป็น2ถ้าเราล็อกอันที่2ก็เป็น4เห็นไหมถ้าเราล็อก3อันเป็น8ประมาณนี้ทุกคนคืออันนี้คือ damage คืออะไร damage ก็คืออันนี้นะนี่ damage นะครับประมาณนี้ speed อันนี้คืออะไรใช่ไหมมันไม่ใช่วิ่งไวนะตอนแรกพี่คิดว่าวิ่งไวไม่ใช่ครับมันเป็นการ cooldown ของอันนี้นะครับทุกคนอันนี้เลย SPA นะครับมันคือการแบบให้มันเร็วขึ้นนะทุกคนอันนี้คีคืออะไรก็คือคีนะทุกคนแล้วอันนี้คืออะไรใช่ไหมก็เหมือน ulti นะ ulti ของตัวละครเรานะเดี๋ยวให้ดูนะว่า ulti คืออะไรนะ ulti ก็เห็นไหมนี่คือ ulti ปึ้งตัวละครเห็นไหมอันนี้คือ ulti เลยประมาณนี้นะครับดูดิตัวเดียวพี่ก็เอาอยู่นะแรงปะล่ะโคตรแรงทุกคนพอเวลตันนะเวล75เลยนะครับประมาณนี้ damage อยู่ที่ 8.2M นะทีนี้พี่ก็ต้องหาต่อนะเพราะพี่จะเอา A บวกให้หมดเลยนะทุกคนกดล็อกไว้ก่อนกดล็อกไว้นะครับประมาณนี้ทีนี้สุ่มได้ทีละ4แล้วตอนนี้นะครับคือพี่ต้องกดสุ่มนะปากดสุ่ม ไม่รู้ว่าจะได้หมด ตอนนี้พี่มีอยู่ที่340อันนะไม่รู้ว่าจะ A บวก2อันหรือเปล่านะทุกคนปะเราลุ้นเลย พี่ไม่ได้เลยอ่ะทีมลักกี้ก็เยอะนะ 10.7 นะทุกคนไม่ได้เลยอ่ะโอ้เกินเกมเกินก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายสรุปเลยนะครับว่า damage หลักๆคืออะไรบ้างนะครับสำคัญเลยคือเวลนะครับเวลถ้าเวลเยอะ damage ก็หนักนะทุกคนพาสีดำ2อันนี้คือดีมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็สีแดงนะครับก็แนะนำให้เอา2อันนี้นะเพราะมันจะแรงขึ้นนะครับ DPS นะทุกคนทีนี้นะครับก็ passive อัน2นะก็คืออันนี้นะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆประมาณนี้ครับ2อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะสีแดงนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้นะครับก็ของตกแต่งนะของตกแต่งก็คืออันนี้นะทุกคน อันนี้นะ ประมาณนี้ถามว่าอะไรดีสุดนะพี่คิดว่า หมวกซานต้าน่าจะดีสุดนะอันเนี้ยสีฟ้าๆนะทุกคนถามว่าทำไมถึงดีเพราะมันเอาไว้ตีบอสนะ ตีบอสบวก 15% เอาไว้แบบตีบอสอย่างเดียวเลย เพราะมันจะรีดประสิทธิภาพของตีบอสนะ คู่กับ buff ดำ buff สีแดงสึนามิ buff สีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แต่พี่โคตรเกลือแล้วทุกคนสุ่ม 340 อันไม่ได้ A บวกเลยอ่ะทุกคน 2 อันนี้หายากว่ะ แต่ก็ถือว่าได้ดีแล้วนะครับ damage อันนี้มา A บวกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มา A บวกเหมือนกัน ulti นะ ก็ถือว่าดี แต่อันเนี้ยเซ็งตรงนี้แหละ คือต้องหาใหม่อีกแล้ว คือแบบนานมากเลยนะครับ หาดาวนะ เพราะมันเป็นลงดันนะทุกคนลงดันอันนี้นะโอเคนะครับ ทุกคนคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี